ไปแล้วเติมน้ำมันมั่งเอียงมั่งวนกันแล้วไม่เครียดกัน
เครียดอะไร
อ๋อเห็นแต่ซี่โครงเป็นสันอยู่
ไม่ได้
มันใกล้ๆกันเลยตัวไปวิ่ง ไล่ชนตัวเองเจ็บอีก ไปไปไป
เอ้ย
คนเดียว
ออกตั้งนานแล้ว
นอน
นอนเหรอ
ทำท่า
ไปเร็วออกไปหากินหญ้าเร็ว
กลับหลังแล้วไปละโถ่เชิงจริงๆเลย ให้ยืนขาสั่นตั้งนาน
มองพี่ต้อยเลยนะมองพี่ต้อยพี่ต้อยเดินไป
ไปไปไปเราโดนก่อนลูกไปเร็ว เดินกันพอแล้ว
มาเร็ว
ตัวนี่ไงนี่ไงหลังไอ้ต้นหญ้าเนี่ย
ตอนที่หล่นลงมามีแก๊กหนึ่งนะ หยิบได้พี่หยิบได้ยังไม่กลับตัวครับหยิบได้เลย ใบพัดอยู่ครบสิไหมพี่
ครบครับครบ
โอเคโอเค
มาพวกมาเร็ว มา
ใบพัดนี่ปกมันบ้าง ปกมันไหม
เห็นไหมโอ้ ฮะ
รถคว่ำ ที่กองเดือกัน
อยากเห็นเร็ว
ที่ส่งคน
แต่เลือดเมื่อวานเลือดออก
ขึ้นไปถ่ายบนนู่น
เงยหัว
ขึ้น
เรียกปุ๊บเดินตามออกมา
พร้อมกับไอ้เครื่องวัดอุณหภูมิ ณวันนี้ใช่ไหม แมสอะไรเงี้ยมี
ไกลเติบเกอร์
เฮ้ย
ยิงจากนี้สวนลงเนี่ย ครับ
บอกว่า
เบียดแล้ว
ดูก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูก็ได้ เพราะมันเข้าแล้วมันจะ พุดฟัดพุดฟัดแล้วก็กระชากใส่เรา ตอนนี้สภาพ
เพิ่นหิวข้าวดิ ไม่ข้าวหรอมา ไม่ได้กินเลย กูแล้ว พ่อใหญ่คิดไม่กูแล้ว เขามารักษาครับ
มารักษาเขาจะไม่ให้เจ็บเขาจะให้สะดวกร่างกาย
ได้แล้วนะ
อยู่นี่
ป่า นั่นน่ะดำๆขยับหนีแล้ว
เข้าไป
เมื่อกี้นี่ครับเนี่ยคือว่ามันเจ็บ แต่ที่มันนั่นเนี่ย
เห็นลุงโดนป่ะ พุ่นอ่ะบนต้นไม้เนอะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าวิ่งพุ่งเสร็จปุ๊บแล้วลงกลับไปนอนที่เดิมซึ่งใกล้น้ำเนี่ยเอาหน้าจุ่มน้ำช่วยไม่ทันรถใหญ่เข้าไม่ได้สภาพพื้นที่เมื่อกี้รถใหญ่ถ้าจะเข้าไม่ได้นะคะไม่มีตัวแมคโครเข้าไปช่วยยกสัตว์ออกมาเงี้ยเพราะฉะนั้น มีสิทธิ์ว่าเราจะสูญเสียกระทิงไปเงี้ย
มันคือมันเจ็บขามันเดินไม่ได้
สังเกตอาการแล้วก็ส่งรูปมาเดี๋ยวไงแบบไหนก็ประมาณ
ครับตอนนี้ก็คือมันมองไม่เห็นครับเพราะว่ามันเดินมาอยู่ริมอ่างครับตรงต้นทูบครับบัง ตอนนี้ใช้โดรน
ครับ นะเดี๋ยวยังไงก็ส่งภาพมาแล้วก็จะได้ประสานถูกว่าแบบไหนไงก่อนนะครับ
ครับหัวหน้าครับ
กลาง โอ้ยโซเลย
โอ้ย
ตาต้อยไม่ต้องเข้าใกล้มากนะเอาแค่พอรู้จุดมันดู
จุดเลยนี่
ขึ้นไปครับผมไปดูพื้นที่ครับ
ใส่ใหม่แล้วลองอัดแล้วก็ออกมาที่
วันนี้เรามี ทีมงานของจากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่7นะครับก็มีท่านผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าและก็มีคุณหมอสัตวแพทย์นะครับทีมงาน วันนี้เราจะมาปฏิบัติการในเรื่องของการช่วยเหลือกระทิงนะครับที่ ออกเดินออกมาจากทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งมาอยู่ในพื้นที่ของราษฎรนะครับพื้นที่เกษตร ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยทราบว่ากระทิงเนี่ยได้รับบาดเจ็บ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็บาดเจ็บมาหลายวันแล้วนะครับก็ตั้งแต่วันเดินออกมาตั้งแต่ วันที่ประมาณวันที่ 7-8 นะครับจนถึงปัจจุบัน นะครับแล้วสถานการณ์กำลังเตรียมปืนในการ ยานะครับ ไปในพื้นที่ แล้วก็คิดว่า เรา เฝ้าดูอาการ แผลมันดีขึ้นนะครับเราก็ค่อยๆเคลื่อนย้ายออกมาในพื้นที่ที่ปลอดภัยต่อไปครับ